วันนี้ขอเสนอเมนู หมูสามชั้น
นี่วัตถุดิบของเรานะครับ
ผัดกะปิสตอ เตรียมเครื่องเทศอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ พอละเอียดแล้วนะครับเราก็ใส่กะปิ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เตรียมน้ำมันให้ ร้อนนะครับแล้วก็ผัดเครื่องเข้าไปนะครับ แล้วก็รอให้เครื่องมันสุกนะครับให้มีกลิ่นหอม พอได้กลิ่นหอมแล้วนะครับเราก็ตามด้วยหมูลงไปเลย แล้วก็ผัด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 นะครับ ผัดให้หมูนะครับเข้ากับเครื่องได้ดีแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วก็เริ่มสุกนะ อ่าพอได้ไปสักระยะหนึ่งเริ่มสุกแล้วนะครับ
โอ้กลิ่นหอมมากเลย
แล้วก็ใส่สตอลงไป ตามด้วยใบมะกรูดแล้วก็ พริก จินดานะครับ หลังจากนั้นนะครับแล้วเราก็ผัดไปอีกสักนิดนึงแล้วเราก็ทำการ
อ้าวเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ
พอปิดแก๊สปั๊บก็บีบน้ำมะนาวใส่เข้าไป
บีบมะนาวใส่ลงไปนิด
นิดนึงนะครับ เพิ่มเพิ่มความเปรี้ยว
กับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้อง
ตอนนี้เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟเลย นะครับดูครับหน้าตาเรา มาทานข้าวด้วยกันครับ อ่าอร่อยฟินเวอร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ